พามาดูแบบหล่อเสาเหลี่ยมตันขนาด 18 เซนนะครับ ลักษณะหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้เป็นแบบหล่อเสาเข็มเหลี่ยมตันนะครับ ขนาด 18 มีความยาว 6 เมตร 10 เซนนะครับ เป็นลักษณะต้นคู่นะครับทำได้ครั้งละ 2 ต้นนะครับ วิธีแกะแบบนะครับ เปิดด้านข้างซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ ฝาอย่างนี้นะครับ เราใช้ตัวน็อตเนี่ยนะครับ ในการยึดติดนะครับ ล็อกฝาไว้นะครับ ส่วนตัวแบบเนี่ย สามารถทำความเลือกทำความยาวได้นะครับ มีตัวกั้นเสาเนี่ยให้ 2 แบบนะครับ แบบตัดตรงนะครับ แล้วก็แบบหัวแหลม อย่างนี้นะครับ จะร้อยด้วย PCY นะครับ ทั้งหมดด้วยกัน 4 เส้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยครับ ทีนี้ครับ วันนี้เราลองเปิดฝาให้ดูข้างหนึ่งนะครับ ตัวกั้นเนี่ยก็สามารถเลื่อนอิสระได้นะครับ เราอยากจะทำเสาสั้นเสายาวยังไงก็แล้วแต่เราอย่างนี้นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้เลย ประมาณนี้ครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ครับ